สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
เข้าป่าคือเก่าจ้า มื้อนี้หลังเลิกงานเด้อ บ่าวตองกับสาวไข่แล้วมาเข้าป่าจ้ะ
บ่มีคลิปเนาะ
บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เข้ามากะหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง หากเข้ามาก็เห็นโลด
เห็ดระโงกแดง
ระโงกแดงจ้ะ เสียดายแต่มีดอกเดียวเนาะ บ่าวตองเนาะ
หาต่อ
หาหมู่เพิ่นต่อจ้ะ เจอไข่เห็ดระโงกจ้ะ นี่ไข่น้อยเนาะ บ่าวตองเนาะ
ระโงกแดง เห็ดระโงกเหลือง
ไข่บ่ใหญ่เนาะ
ไข่บ่ใหญ่
จักหน่อยเพิ่นก็หั่น
บานเลยพี่น้อง
เตรียมผ้าแล้ว
จ้าสม
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกงามขนาดเลย นี่สองดอก ดอกงามงาม
เห็ดเผิ่ง เห็ดหยัง
เห็ดน้ำหมากขนาด อันนี้ดอกน้อยๆกำลังออกก็มี
นี่บ่
กำลังออก แต่ออกบ่งาม ป้านดิบ่าวตองสองดอก หมูดุดบ่ สองสามดอกพี่น้อง ดิ หมูดุดจ้ะ
ดินถม เฮ็ดเสื้อ
ไปทำเสื้อซะ ไม่ได้บ่ต้องเฮ็ดเผิ่ง บ่ได้ตัว พี่น้อง ออกเป็นหมู่จ้ะ หลายดอกวางนี่ นี่บ่ต้องทางหลังคือดิ
ได้
อ๋อดอกนี้กำลังออก นี่เนี่ย ดิ
ที่บอก
เดี๋ยวดอกข้างก็มีน้ำนครค่ะ มาต้องนคร ขี้กระเดือนงามๆพี่น้อง นี่จ้ะ น้ำหมากจ้า ดอกหน้าหนา ฝนตกใส่เพื่อนพี่น้องเปื้อนหมด แต่ขี้ทราย ละโงกร่มแรงใหญ่พี่น้อง
เน่าแล้วเน่าแล้ว ยังออกอยู่
ยังออกอยู่เนาะ บ่ต้องเฮ็ดน้ำหมากปูงามงาม โอ้ดอกหนาขนาดเลยจ้ะ โอ้บ่ต้อง เน่าเลยพี่น้อง
มุ่งมาเห็นดิ
ดอกนึง เหลือแต่ก้านเนาะ ดอกนึงงามงาม แดงใจวาย เป็นสองดอกแต่ได้ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ดอกขาเน่าละ ใหญ่แท้ดอกนี่
ลึก
ดอกยังหนาเลยเนาะ
นั่งหนาของเทศ
น้องเสียงลมขึ้นมาเป็นตะย่านแถวบ้านนี่ เป็นคู่เลยพี่น้อง
คิดว่าจะเห็นเนาะ
ไม่คิดว่าสิเห็นก็เห็นเนาะ
มันคือเก่าตัว
แสดงว่ามีความหมานอยู่
มันพี่น้อง
ความหมานเขายังอยู่ แม่พอเก่งละเฮา หาเห็ดกำลังม่วนๆฝนตกพี่น้อง จ้ะเริ่มซาละ
ซาแล้วก็หาต่อ
หาต่อจ้ะกระเทินมาแล้ว
เดี๋ยวคนยึดพี่น้องให้มันเด้งอยู่ที่ว่า
นี่จ้ะฝนตกจ้ะ พี่น้อง วันนี้เขาเจอแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ่ต้องเนาะ
มันบุหลาย เนี่ยทำบุหลายแบบสีดอกเนี่ย พี่น้องพอเก่งแล้วไปต่อ
เจอเห็ดไข่ดอกนึงจ้า
งาม
งามคัก
มีหมูบ่
เห็นดอกเดียว ฝนยังยิๆอยู่เลย เห็ดระโงกขาวอีกแล้วจ้า ดอกปักไง
ดอกเดียวเสาไข่
ดอกเดียว
ผมรู้มันขึ้นมันมี
บังนูเขียวบังนู
มีคู่มีหยังบ่
ใหญ่คักใหญ่แน่
อ๋อ
ใหญ่คัก พอแกงเลย
พอเอาหมดออกก่อน
เอาหมดเอาแมงออก
น้องโอ้ยงาม ไปไป
สาวไข่เอาไข่เห็ดระโงกมากินพี่น้องไม่ได้ทายให้เบิ่งด้วยจ้ะ พี่น้องเฮ็ดเฮากะ พอได้จะแกงอยู่เนาะ
ฝนตก
ฝนตก มืดจะเข้าป่าก็บ่เห็นหยัง ฝนตกไปเมื่อบ่ต้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ครับ
ไปเมื่อพี่น้อง มืดฝนจ้ะ